อย่าคิดตรงนะครับข้อนี้เนี่ยแนะนำว่าเราควรจะแทนตัวแปรดีกว่า เราจะแทนด้วยตัวไหน เราจะแทนด้วยตัวนี้ฮะ ตัวที่ดูวุ่นวายที่สุด โอเคไหมฮะ มันคือรากหรือว่ากรณอันดับที่สี่ของสามถูกต้องไหมฮะนะอันนี้เขาเรียกว่ากรณเนาะหรือว่าน้องจะเรียกว่ารูทก็ได้แล้วแต่นะแต่ถ้าพี่พี่อาจจะติดปากนิดนึงว่าเนี่ยเขาเรียกว่ากรณอันดับที่อันดับที่เท่าไหร่ล่ะ อันดับที่สี่ของใครอ่ะของสาม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะกรณอันดับที่สี่ของสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ตัวนี้แหละครับให้ครับมันมีค่าเท่ากับ x ฮะโอเคนะคะได้นะคะพอหนูได้แบบนี้ปุ๊บนะครับอ้าวพี่แล้วอย่างนี้หนูต้องสมมติตัวนี้เป็น y เหรอไม่ต้องครับวิธีการของเรานะฮะเราจะมองอย่างนี้ว่าครับในเมื่อ x ของเราเนี่ยมันคือกรณอันดับที่สี่ของสามใช่ไหมครับมันก็คือสามยกกำลังหนึ่งส่วนสี่จริงไหมใช่ไม่ใช่คำถามพี่จับยกกำลังสองทั้งสองข้างได้ไหมได้ถูกไหมลูกถ้าเกิดว่าเราจับยกกำลังสองทั้งสองข้างหนูดูนี่นะซ้ายมือยกกำลังสองขวามือก็ยกกำลังสอง ยูฮู สมบัติเลขยกกำลังกำลังซ้อนกันจับกำลังคูณกันทุกคนจ๋าสองคูณกันหนึ่งส่วนสี่ได้หนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นมันคือสามยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นั่นก็แสดงว่า x กำลังสองของหนู ก็คือใครก็คือรูทสาม ถูกต้องไหมได้ไหมอ่าเรียบร้อยแล้วพอน้องได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วงั้นแทนค่าได้แล้วครับทุกคนครับหมายความว่าเราเจอรูทสามที่ไหนเราก็แทนด้วย x กำลังสองได้ เราเจอกลอันดับที่สี่ของสามที่ไหนเราก็แทนด้วยใครได้แทนด้วย x ได้ที่เหลือเป็นการแทนค่านี่ เจอตรงไหนบ้างเจอนี่เจอนี่เจอนี้เจอนี้แล้วก็เจอนี้เจอนี้ถูกไหมกลัวที่ไหนล่ะคะ ก็บอกเลยว่าจากสิ่งที่โจทย์เขาถามหา ชแวบ ลากนี้ก่อนนะจึ๊บจึ๊บตรงใช่ไหมตรงโอเคนะตรงแต่เอียงนะครับนะเออนะนี่เราจะได้ว่ามันคือ x กำลังสองถูกไหมครับลบ หกเอ็กซ์ ส่วนด้วยข้างล่างก็คือ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบ ห้าสิบสี่ อ่าได้ไหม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  อ่าได้เนาะคราวนี้คราวนี้นี่คือก้อนที่อยู่ข้างหน้าถูกไหมครับ มันถูกหารหารด้วยใครหารด้วยก้อนนี้ก้อนที่อยู่ข้างหลังอ่า ก้อนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยพอมันถูกหารใช่ไหมคะพี่ขออนุญาตแล้วกันนะพี่ขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะว่ามันก็ถูกหาร ด้วย สิบ คูณอยู่กับตัวนี้ซึ่งตัวนี้ก็คือ x แล้วบวกด้วยสี่สิบห้า หารด้วยใครนะ หารด้วยข้างล่างตัวนี้ก็คือใครก็คือ x อีกแล้วและทั้งหมดนี้ยกกำลังลบหนึ่ง โอเค ได้เนาะอ่า พอหนูได้ถึงขั้นนี้แล้วนะครับที่เหลือไม่ยากแล้วครับที่เหลือทุกคนครับ ตัวนี้เป็นตัวหารตัวอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะเลขชี้กำลังของมันเป็นลบหนึ่งถูกต้องปะ ตีลังกาขึ้นไปได้ไหม ได้เคยสอนไปแล้วเนาะถ้าเกิดน้องอยู่ในห้องเรียนของพี่เนาะน้อง ดูจะพบว่ามันสามารถตีลังกาขึ้นไปได้แต่ตีลังกาขึ้นไปปุ๊บนะครับเลขชี้กำลังตัวนี้ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย จากลบหนึ่งตัวนี้ก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะครับนะมันตีลังกาขึ้นไปได้ครับมันก็จะได้ครับว่าครับมันจะเป็นก้อนนี้ครับนะคูณอยู่กับอันนี้นั่นเองครับอ่าจบแล้วทีนี้ไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ยนะฮะ เขียนอย่างนี้ก่อนก็ได้อ่ะพี่ยอมลอกโจทย์ซ้ำอีกรอบนี่ฟับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบ ห้าสิบสี่ เราตีลังกากลับขึ้นไปข้างบนใช่ไหมเลขชี้กำลังตัวนี้เปลี่ยนเครื่องหมายเปลี่ยนจากลบหนึ่งก็กลายเป็นบวกหนึ่ง ก็คูณอยู่กับ สิบ เอ็กซ์ บวก สี่สิบห้า และทั้งหมดนี้หารด้วย x แค่นี้เลย ง่ายขึ้นเลยนะคะที่เหลือครับแยก factor ครับทุกคนครับ มีตัวร่วมอยู่นะครับเราสามารถแยกได้ครับ มี x เป็นตัวร่วมแยก x ออกมากลายเป็น x คูณกับ x ลบหก ได้เนาะคราวนี้ข้างล่างครับข้างล่างเนี่ยแยกได้ใครแยกได้ใคร สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ลบ ห้าสิบสี่ยูฮูตัวนี้แยกได้ แยกได้ ฝากแยกให้ข้าพเจ้าหน่อยเด้อ <laughs> ได้ใครคะหนูก็มองง่ายๆว่าเนี่ยมันเก้าคูณกับหกใช่ไหมเก้า หก ห้าสิบสี่ใช่ไหม ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นลบอ่ะแสดงว่าเครื่องหมายมันต้องต่างกันจริงไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวนี้เนี่ยเราจะได้ว่ามันคือมันคือใครคะ สอง เอ็กซ์ บวกเก้านะครับแล้วก็คูณอยู่กับ x ลบหกแค่นี้เองครับไอ้นี่คือก้อนข้างหน้า อ่าแยกแบบแยกแบบนี้แล้วนะครับถ้ายังไม่มั่นใจนะหนูสามารถเช็คพจน์กลางได้นะครับเวลาเราเช็คพจน์กลางเราจะเช็คด้วยการที่เอาใกล้คูณใกล้ รวมกับไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้ได้ เก้า เอ็กซ์ ไกลคูณไกลได้ลบ สิบสอง เอ็กซ์ ลบ สิบสอง เอ็กซ์ บวกกับ เก้า เอ็กซ์ กลายเป็นลบ สาม เอ็กซ์ ถูกต้องไหมถูกต้อง ได้แล้วเนาะได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ถูกต้องครับน้องครับเราแยกออกมาถูกต้องแล้วที่ต่อมาก้อนข้างหลังบ้างลูก อ่าก้อนข้างหลังครับก้อนข้างหลังเนี่ยหนูเห็นปะ อุ๊ย สิบ เอ็กซ์ กับ สี่สิบห้า มีตัวร่วมคือใครห้าดึงห้าออกกลายเป็นสอง ห้าคูณกับ สอง เอ็กซ์ แล้วบวกด้วยเก้า ตัวส่วนเป็น x ยังอยู่เหมือนเดิมนะได้นะ เรียบร้อยแล้วที่เหลือตัดจ้ะ ตัดจ้ะสิ่งที่หนูชอบแล้วจ้ะตัด x ตัด x ได้ x ลบหกก็ตัด x ลบหกได้ สอง เอ็กซ์ บวกเก้าก็ตัด สอง เอ็กซ์ บวกเก้าได้ สุดท้ายจึงตอบห้า เห็นไหมคะ เอาตรงๆนะหนูโซ่แค่สามบรรทัดเองนะ